สวัสดีครับคุณผู้ชม ไฟเตอร์เด็คลิสต์ คราวนี้จะเปิดรายการแปลกๆนิดนึง แต่ว่ามันจะเป็น list ของ deck สายยาสุอิเอะนะครับ ซึ่ง เป็น budget deck จัดมาเพราะว่า กล่องของยาสุอิเอะนะครับ กล่องเขียวๆ Character Deck หมายเลข 27 มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือ 26 นี่แหละ เพิ่งออกน่าจะ 26 มั้ง นะครับ แล้ว ก็เลยจะใช้ของจากใน Character Deck กล่องนั้น 2 กล่อง รวมกับชุด G-BT 13 4 กล่องนะครับ แต่จริงๆคือ G-BT 13 ถ้าเกิดคุณจะเล่นแค่มุราคุโมะคุณไปหาแยก clan เอาก็ได้ นะครับ ก็จะได้ในราคาประมาณ 200-300 เมื่อรวมกับ Character Deck ราคามันก็จะไม่เกิน 400 นะครับ ก็จะถูกๆหน่อยอยู่ในช่วงประมาณ 200 ถึง 400 ประมาณนี้สำหรับ deck อันนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะใช้ของน้อยแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว แต่ว่าที่ผมเปิดรายการด้วยการเรียงการ์ดแบบนี้เนี่ย เพราะว่า deck มันอาศัยการทำ combo เยอะเพราะงั้นผมจะเริ่มจากอธิบายจาก combo ก่อน นะครับ ซึ่งอันนี้ combo ที่จะเล่นใน deck ผมจะเล่นอยู่ 2 อย่าง มันจะมีตัวโฮมูระไรเดอร์ตัวหนึ่งกับยาซีเอเกนมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งฐานก็จะเป็นตัว ยาซีเอนี่ไปก่อน นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ใช้งานง่าย skill ของโฮมูระไรเดอร์นะครับ บอกว่า main phase จ่าย counter blast 2หงายตัวใน G zone 1ใบ ถ้าใน G zone มีหงาย 2 หรือมากกว่าได้-1แล้วได้ text เมื่อจบ battle ที่ตี vanguard เก็บ rear guard หน้าเหมือนกัน 3 ใบกลับเข้ากอง ถ้าทำ stand unit นี้แล้วสับกองการ์ด นะครับ ก็คือเป็น van ลุกที่ต้องเก็บหน้าเหมือนกัน 3 ใบแหละ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยเอาหน้าเหมือนกัน 3 ตัวนี้มาวางเรียงไว้ให้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ จริงๆก็ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเจ้าตัวนี้ก็ได้ แต่ไอตัวนี้มันเก่งสุดใน deck เฉยๆในเวลาเกรด2ที่ใช้ นะครับ ซึ่งโอบุชิตัวนี้เทคของมันบอกว่า เมื่อ G break 2 1ครั้ง1 turn เมื่อจบ battle ที่ unit อื่นตี vanguard แล้วไม่ hit ถ้า van ชื่อยาซีเอะ unit นี้สามารถตีเด็กแถวหลังได้และพลังบวก 7,000 ก็ใช้ skill นี้นะครับคู่กับเทคของโฮมูระซึ่งก็จะเริ่มจากการเอาโอบุชิเนี่ยตี เพราะว่าตอนที่เรา stride โฮมูระไรเดอร์มา เราจะน่าจะมี G zone หงาย 2 ใบหรือมากกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าใช้เป็น stride 2ใช่ไหมครับ stride แรกเป็นอะไรก็ได้แหละหงายมาใบหนึ่ง stride ที่ 2เป็นตัวนี้ counter blast 2ก็เปิด text ของโฮมูระไรเดอร์ได้มันก็จะ counter blast 2หงายเตรียมไว้รอลุกได้ก็เอาไอ้ข้างนี้ตีไปก่อน ตีคือยังไงตัวนี้ตีไปยังไงก็วืดอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องห่วง นะครับ พอวืดเสร็จปุ๊บ text ของโอบุชิใบอื่นจะเกิด เมื่อจบ battle ที่ตี van แล้วไม่ hit van เราชื่อยาซีเอะ บวก 7,000บวก 7,000 ตีแถวหลังได้อ่ะตีไปครับ 16,000ไอ้ข้างนี้ตี 21,000แล้วค่อยเอา van ตี โดยรับ boost แบบนี้ พอตีเสร็จปุ๊บจ่ายเทคของโฮมูระไรเดอร์เก็บหน้าเหมือน 3 ใบกลับเข้ากองแล้วสับกองการ์ด stand van ขึ้นมา ทีนี้เทคของใบนี้นะครับไซเลนฟ็อกบอกว่า G break 1ตรึงเงา เมื่อจบ battle ที่ unit ของคุณชื่อยาซึเอะโจมตี vanguard ถ้าตีไม่ hit และ unit นี้ boost อยู่ สามารถจ่าย counter blast 1ยัด soul เลือก unit 1ใบ search หาไม่เกิน 2 ใบจากกองที่ชื่อเหมือนกับ unit นั้น call ลงช่อง rear guard ที่ต่างกันแล้วสับกอง เมื่อจบ turn นำ unit ที่ถูก call จาก skill นี้ 1 ใบขึ้นมืออีกใบเอาไว้ใต้กอง ถามว่ามัน ซึ่ง skill ของตัว Silent Fox เนี่ยมันบอกว่า ชี้ unit เลือก unit 1ใบ search หา2ใบ ที่ชื่อเหมือนกับ unit นั้น call ลงช่อง rear guard ที่ต่างกัน ชี้ unit ได้อาชี้ยาสุอิเอะตัวนี้ที่เป็นฐาน นะครับ คุณก็จะเรียกยาสุอิเอะออกมาอีก2ตัวได้แบบนี้ แล้วคุณก็ตีต่อได้อีก3 wave มันก็จะไป combo แบบนี้นะครับอีนี้ก็ยัดโซไป มันก็จะตีได้อีก1 2 3แต่ว่าคุณก็จะเสีย counter blast ไป3ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นท่าสวยๆเอาไว้เล่นได้นะครับ คุณก็ใน turn นี้คุณก็จะตีได้หลาย wave ทีเดียว กี่ wave ล่ะ ถ้าไม่นับไอตัวที่ตีวืดตรงนี้1 2 van 3เสร็จแล้ว call เก็บ 4 5 6 6 wave และอาจจะมี stand โผล่มาด้วย ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ก็จะไป combo แบบนี้ เอาไว้ใช้เล่นกดดัน เอาไว้ใช้ตีเพื่อไล่ dam ฝั่งตรงข้ามเขาขึ้นมา นั่นแหละ เหมาะจะใช้ตอนที่แบบเราค่อนข้างเสียเปรียบอยู่ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะ dam 3เรา dam 5อะไรอย่างนี้ก็ใช้ท่านี้เป็นท่าเอาคืนได้ บีฝ่ายตรงข้ามให้เขาการ์ดบ้างรับ damage บ้างอะไรอย่างนี้ได้นะครับ แล้วสุดท้ายค่อยปิดงานด้วยตัว ยาสุอิเอะเกนมะตัวนี้ เทคของเกนมะบอกว่า G3 เมื่อจบ battle ที่ตี vanguard ถ้าตีไม่ hit เลือก unit ไม่เกิน5ใบบวก5,000บวก cri นะครับ ซึ่ง skill นี้มันจะทำให้ทุก มันจะดีมากถ้าเกิดเรามี unit ที่สามารถตีจากแถวหลังได้เยอะๆ อย่างเช่นฝูงโอโบชิแบบนี้ นะครับ ก็ มันจะเป็นการที่ ต้องเอาตัวนี้ตี van ไปก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้ตอนที่ฝ่ายตรงข้ามเขามีสักประมาณ3 damage เขาอาจจะปล่อยหลุดเลยก็ได้ เราวัดกันว่าเราจะออก cri ไหม อย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าถ้าเกิดตีฮิตปุ๊บ พวกนี้ text ของ G3 ของมันมันจะไม่เกิด แล้วพวก Overshift มันจะไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขาการ์ดซึ่งเขาก็มักจะการ์ดตอนประมาณ 4-5 damage ละ มันจะทำให้ไอตัวที่ตามตีซ้ำพวกนี้มันจะตีได้แรงขึ้นนะครับ หรือคุณอาจจะเปลี่ยนโอเวอร์ชิสักตัวเป็นEQ สักใบ2ใบอะไรอย่างนี้ก็ได้เผื่อโยนพลังให้ตัวหลังอย่างนี้นะครับ ตีไปวืด 5,000 5,000 5,000 5,000 5,000 บวกคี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 โอเวอร์ text ของโอเวอร์ชิจีเบก2พอเห็นเพื่อนตีวืดปุ๊บบวก 7,000 แล้วตีแถวหลังได้ไอ้2ตัวนี้ก็จะตีแถวหลังก็จะตี2 1 2คี อย่างนี้หรือว่าอย่างตัว EQ เมื่อลงมาบวกพลังตามยาสุอิเอะในสนาม ก็จะตี 11 โยนพลังจากเทคเกนมาก็เป็น 16 ใช่ไหมครับ ตี 16ปุ๊บตีวืดเทคเกิดต่อนะครับ G เบก1ตึงเงา เมื่อจบ battle ที่ตีใส่ vanguard ถ้าตีไม่ hit เลือก unit 1ใบพลังบวก2พลังได้ text ตีแถวหลังได้ เราก็สามารถส่งพลังให้ตัวเริ่มอย่างฟูเกนที่ถ้าเกิดยังรอดชีวิตไปจนถึงตอน stride เป็นเกนมะได้อยู่มันก็จะตีแถวหลังได้ แล้วก็บวก 7,000 เพราะว่ามันบวก 5,000 จากตัวเกนมะโยนให้กับบวก 2,000 จากตัวมันเองอะตี 12 2 คีอย่างนี้ก็ได้ นะครับไอ้นี่ก็ตีได้อีก ก็ประมาณนี้สำหรับอีก combo หนึ่งนะครับก็จะเล่นกันอยู่ 2 ท่านี้เป็นหลัก ที่ใช้ในการปิดเกมนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อสรุปตัวที่ใช้งานนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวหลักที่ใช้จะเป็นยาสุอิเอะ ยาสุอิเอะตัวนี้ 4 ใบ นะครับ เก็บไอ้พวกนี้ เทคของมันมี2 text นะครับ เทคแรกบอกตรึงเงา เมื่อจบ battle ที่ตี vanguard ถ้าตีไม่ฮิตจั่วหนึ่งเอามือหนึ่งใบไว้ใต้กอง นะครับ เทคใช้งานได้ทั้งช่อง rear guard และ vanguard ส่วน skill เมื่อ unit stride ทับ สามารถจ่าย counter blast หนึ่ง หาการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ unit หนึ่งใบในสนามของเราจากกอง call ลงช่อง rear guard แล้วสับกอง จนจบ turn unit ที่ถูก call ด้วย skill นี้จะได้เทคตรึงเงา เมื่อจบ battle ที่ตี vanguard ถ้าตีไม่ฮิตนำกลับขึ้นมือ นะครับ ก็จะเป็นตัวฐานหลักเพราะว่ามันเวลามัน stride มีตัวอะไร stride ทับมันก๊อปตัวเองได้ เพราะมันบอกให้ก๊อป unit หนึ่งใบในสนาม นะครับ ไม่จำเป็นต้องก๊อป rear guard อย่างเดียว เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันจะใช้งานได้ง่าย เพราะว่าเวลาเล่นส่วนใหญ่บางที ในสนามของเราอาจจะมีแค่ตัวเริ่มอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ว่าปกติเราจะใส่ตัวเริ่มแค่ตัวเดียวก็คือ ใช้เป็นตัวเริ่ม เพราะฉะนั้นในกองจะไม่มีให้ก๊อปมันก็จะยากหน่อยแต่ว่าถ้าเกิด stride ทับเป็นจะซีเออย่างนี้ ปึ๊บมันก็จะก๊อปตัวเองออกมาวางได้ นะครับ ก็จะใช้เป็นตัวหลักขณะที่ตัวรองจะใช้เป็นยาซีเอตัวเก่านะครับ ซึ่งก็มีให้ในกล่องของ Character Deck เช่นกัน จะใช้แค่ text stride ทับนะครับ ใน turn ของคุณเมื่อ unit stride ทับสามารถจ่าย counter blast หนึ่ง หาการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ rear guard หนึ่งใบในสนามของเราจากกองไม่เกิน2ใบ call ทั้งหมดลง rear guard โดยไม่ซ้ำที่การสับกอง จบ turn นำ unit ที่ถูก call ไปเรียงไว้ใต้กอง อันนี้มันจะใช้ยากกว่าเพราะว่ามันก๊อปตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะใช้มันจะต้องวางบอร์ดรอไว้ก่อนนิดหนึ่งซึ่งหมายความว่ามัน ถ้าเราจะเล่นมันจะไปต้องเล่นแห่สักนิดนึงแต่มันจะทำให้มือของเราน้อยบางทีแบบ มือของเราไม่มีตัวเล่นพอขนาดนั้นเพราะมันก็จะเล่นยากเพราะงั้นผมก็เลยใส่แค่3ใบแล้วไปเพิ่มกับไอตัวเกรดหนึ่งใน deck แทนนะครับ ซึ่ง สำหรับตัวยัตสึอิเอะ ฐาน2นะครับ มันจะ combo คู่กับตัวชิรายุกิได้อีกนิดหนึ่งด้วย เทคของ stride ชิรายุกินะครับ บอกว่า เมื่อลงช่อง van ไอ้นี้เอของไทยนี้พิมพ์ผิด เลือก heart หนึ่งใบ search จากกองที่ชื่อเหมือนกับ heart ใบนั้นหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard แล้วสับกอง นะครับ ซึ่ง ใน deck นี้เราไม่ได้ใส่ชิรายุกิ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด stride ทับ สมมติ stride ทับยาสุอิเอะตัวนี้ เราก็จะ ได้หาหน้าเหมือน heart ใบหนึ่งก็คือยาสุอิเอะฐาน 2 ก็หาลงมาใบหนึ่งอย่างนี้ เสร็จแล้วใช้ text ของยาสุอิเอะ นะครับเมื่อ G unit stride ทับจ่าย counter blast 1หาอีกหนึ่งใบมาวางลงมา คุณก็จะได้แนวตีแบบนี้ นะครับเมื่อรวมกับตัวฟูเกนด้วยก็จะเป็นแบบนี้ นั่นก็คือเราแทบจะไม่ต้องเสียมือในการลงตัวเล่นเลยนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวชิรายุกิก็จะเป็น stride แรกของ deck นะครับ เพราะว่าไออีก 2 ตัวนั้นทั้งเกนมะทั้ง โฮมุระไรเดอร์เนี่ยมันถ้าจะเล่นให้คุ้มมันจะต้องใช้ต่อ stride 2นะครับ แต่ว่าใครจะใช้เกนมะเป็น stride แรกก็ได้ เพราะว่า skill ของเกนมะนะครับ stride แรกก็ใช้ stride แรกได้เหมือนกันไอตัว main phase อันนี้นะครับหนึ่งครั้งหนึ่ง turn จ่าย soul blast หนึ่งหงาย G zone หนึ่งหงายตัวใน G zone เลือกการ์ดหนึ่งใบจากช่อง rear หรือ drop zone search หาการ์ดที่ชื่อเหมือนกับที่เลือกหนึ่งใบจากกอง call ลง rear แล้วสับกอง จบ turn นำกลับขึ้นมือ นะครับก็เป็น skill ที่เอาไว้หาของขึ้นมือก็ได้ นั่นเองก็จะ combo คู่กับตัวฐานยาสุเอะได้เช่นกันนะครับก็เลือกเอาว่าคุณอยากจะใช้ ใบไหนในการเล่นเป็น stride แรกระหว่างเกนมะ กับชิรายุกิ สองตัวนี้ส่วนโฮมุระไรเดอร์นะครับใส่4เอาไว้เป็นตัว เร่งเกมหรือไว้เป็นตัวปิดเกมก็ได้นะครับ ส่วนตัวเริ่มจะใช้เป็นมานินจาฟูเกนตัวนี้ text rest unit นี้เก็บ normal 1ใบไปไว้ใต้กอง ถ้าการ์ดใบนั้นมี skill ตรึงเงา ชี้ unit 1ใบพลังบวก3,000 เอาไว้เก็บของเฉยๆ เวลาแบบของออกมาจาก กองแล้วมันโดนตีตก drop อย่างนี้เราจะได้มีของเก็บเข้าไปในกองเราจะได้ใช้ text search อะไรของเราต่อได้นะครับ อย่าง เกนมะหรือว่ายาสึเอะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนอีก text G 1เมื่อจบ battle ที่ตี vanguard ถ้า unit นี้ boost แล้วตีไม่ hit เลือกช่อง rear guard แถวหลังของคุณที่ว่าง 1 ช่องย้ายไปวางช่องนั้นแล้ว stand unit นี้นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ป่วนชาวบ้านเขาเฉยๆนานๆจะได้ใช้เทคนิคสักที ส่วนใหญ่จะเอาไว้ใช้เพื่อเก็บของซะมากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ ตัวหลักๆที่จะใช้ เล่นนะครับ บรรดาพวกที่ยืนช่อง vanguard พวกนี้ก็ตัวเริ่ม แล้วก็อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมนะครับ ผมไม่ได้ใส่เทนมะ เพราะว่ามันไม่มีในกล่อง ไม่มีทั้งใน Character Deck ไม่มีทั้งใน G-BT13 เพราะงั้นไม่ต้องถามหา นะครับ ส่วนเกรด 2 ก็อธิบายไปแล้วนะครับสำหรับเกรด 2 ตัวหลัก 2 ตัวก็จะเป็นโอโบชิตัวนี้ กับ EQ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าเอาไปใช้ทำ combo กับโฮมุระไรเดอร์เป็นหลักนะครับ แล้วก็ตัวเกนมะ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะใช้เป็น ยาชาบายชินะครับ เพราะว่า text ล่างช่อง rear ถ้า van เป็นเกรด4หรือสูงกว่าชื่อยาสึเอะจะตีจากแถวหลังได้ หลักๆก็เอาไว้ใช้ตีจากแถวหลังนี่แหละ ตี vanguard เท่านั้นนะครับ ส่วน skill G 1เมื่อลง rear จ่าย soul blast 1บวก2พลังบวก2พลังได้เทคตรึงเงา เมื่อจบ battle ที่ตี vanguard ถ้าตีไม่ hit หงาย dam 1ชี้ unit 1ใบพลังบวก2,000นะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันต้องใช้ soul และ deck นี้มันไม่ได้ soul เยอะ เท่าไหร่ เพราะงั้นก็เลยใส่แค่3ใบพอ แล้วก็ไม่ได้เอามาเล่น combo กับเทนมาอะไรอย่างนี้ด้วย ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นต้องใส่เยอะ นะครับ ก็ใส่แค่3ไปเท่านั้นเอง โทษทีไม่รู้ตะกี้เสียงเบาไปหรือเปล่า <laughs> ช่วงนี้กะระยะระหว่างตัวเองกับกล้องไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีเสียงด้วยช่วงนี้ แล้วก็ เกรด1นะครับ อธิบายไปแล้วสำหรับ Siren Fox ตัวนี้เอาไว้ใช้ combo กับโฮมูระไรเดอร์หรือว่าเล่นท่าแปลกๆเพิ่มได้ถ้าเกิดคุณผู้ชมหาเจอนะครับ ตอนนี้ผมนึกได้แค่ท่านั้น ส่วน นินจาปีศาจ Lake Diver นะครับ เทคจีเบก1เมื่อลง rear จ่าย counter blast 1หา Lake Diver จากกองไม่เกิน2ใบ call ลง rear ได้ไม่ซ้ำที่การสับกอง จบ turn นำกลับไปไว้ใต้กอง เอาไว้ใช้ปูบอร์ดเพื่อ ให้โฮมูระไรเดอร์ใช้ skill ได้ เพราะโฮมูระไรเดอร์ บอกว่า เมื่อตีเสร็จเก็บหน้าเหมือน3ใบ เก็บ rear guard หน้าเหมือนกัน3ใบไว้ใต้กองก็สับกอง stand van นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ปูบอร์ดได้ง่ายที่สุดเผื่อในกรณีที่ ไม่สามารถปูบอร์ดได้ ไม่สามารถปูหน้าเหมือนลงมาในบอร์ดได้ อย่างนี้ Lake Diver จะเป็นตัวช่วยที่สำคัญนะครับ เพราะงั้นต้องใส่สี แล้วก็ของใช้ที่เหลือจะเป็น PG ไงแดมกับทิ้งไตนะครับ อย่าง PG ไงแดม4ทิ้งไต3แบบนี้ นะครับ สำหรับบรรดาตัวเล่นทั่วไปภายใน deck นี้ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของ trigger นะครับสำหรับ trigger ของมุราคุโมะเนี่ยในชุด G-BT 13 มันให้มาแค่ heal นะครับจริงๆมันมี draw อีกแต่ draw มันก็กระหลัวไปหน่อยนะ <laughs> เพราะว่ามุราคุโมะเนี่ยถ้าเกิดจั่วเยอะบางทีมันไปจั่วเจอใบหน้าเหมือนที่เรากะจะเอาไว้ใช้ search ออกมาจากในกอง เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ ตัวเล่นในกองน้อยเวลาเราก๊อปอะไรอย่างนี้มันจะทำลำบากไปหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ draw ก็จะเล่นเป็น stand 8 cri 4 heal 4แทนนะครับ ซึ่ง heal อันนี้ผมใช้เป็น heal หงาย dam นะครับเผื่อไว้เล่น G guard ได้เผื่อคุณผู้ชมแบบไปหา G guard อะไรมาเพิ่มได้ทีหลังนะครับส่วน stand มันมีให้ในกล่องอยู่ละไอคินี่ก็ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะงั้นมันให้ของมาค่อนข้างครบของมันอยู่แล้ว โดยเฉพาะตัวที่สำคัญจะเป็นตัว Hidden Scroll ตัวนี้ Hidden Scroll Text บอกว่า G 1เมื่อลงสู่ช่อง rear guard สามารถนำ unit นี้ไปวางไว้ใบบนสุดของกอง เลือก rear guard 1ใบที่ไม่ใช่ Hidden Scroll หาหน้าเหมือนกับมัน2ใบจากกอง call ลงช่อง rear guard โดยไม่ซ้ำที่การสับกอง จบ turn นำ unit ที่ call ด้วย skill นี้กลับไปไว้ใต้กอง นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ปูบอร์ดเพื่อใช้ text ของ โฮราไรเดอร์นั่นเองก็เลยใส่ไว้ส่วนเดนเซอร์เพนอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับใช้ยากไป เทคตรึงเงาจีบิก1เมื่อจบ battle ที่ตี vanguard ถ้า unit นี้ boost แล้วตีไม่ hit สามารถนำ unit นี้ไปไว้ใต้กองได้ ถ้าทำหงาย dam 1 soul charge 1ชี้ unit 1ใบพลังบวก4,000ใช้ยากไปหน่อยส่วนใหญ่ใช้กาบมากกว่า แต่ว่าไหนๆมันก็ให้มาแล้วก็เลยใส่ไปด้วยละกันแต่ไม่งั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ชอบคุณอาจจะเปลี่ยนออกแล้วใส่เป็น draw ก็ได้นะครับในชุด G-BT 13 มันมี draw อยู่เผื่อแบบคุณรู้สึกว่าเวลาเล่นแล้วมือมันน้อยไปหน่อยอะไรอย่างนี้ แต่เท่าที่ผมลอง test ดู ก็ไม่ได้เป็นปัญหามากเท่าไหร่นะครับเพราะ deck มันเรียกฟรีได้ค่อนข้างบ่อยโดยเฉพาะไอ้ combo ระหว่าง ฐานที่ 2 กับตัวชิรายุกิหรือตัวเกนมะทำให้ stride แรกนี่แทบไม่ต้องลงของเลยก็ได้ นะครับเก็บมือเอาไว้รอการ์ดอย่างเดียวก็ได้ เพราะมันเล่นเสกออกมาตีได้เลยแบบมันอาจจะตีก๊อกแก๊กไปหน่อยเพราะแบบตีขอ 5,000 5,000 อะไรอย่างนี้นะครับอาจจะดูไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ มันทำให้เราประหยัดมือเวลาเล่นได้เยอะ นั่นเองครับ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องใส่ draw ก็ได้ แต่ถ้าใครอยากจะใส่ก็แล้วแต่ก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน ไม่มีปัญหานะครับ เอ๊ะอยู่ไหนอยู่นี่ จะเอามาวางให้มันสวยๆหน่อย <laughs> ส่วนถ้าเกิดมีเงินเหลือนะครับอยากจะทำให้ deck มัน full กว่านี้ นะครับก็แนะนำว่าให้ไปหาจีกามาใส่เพิ่มก็พอเพราะว่าโดยตัว deck ของมันตอนนี้เนี่ยมันหาแค่ G-BT13 มาเสริมมันก็โอเคแล้วล่ะ ที่มันจะไม่มีคือจีกาซึ่งเราต้องไปหาเพิ่มเอาเองทีหลัง นะครับก็ลองไปหาดูตัวที่แนะนำจะมีแค่2ตัวนี้ นะครับเป็นโฮเกนวิงกับชิราฮากิโนะซึ่ง ถ้าหาซื้อซิงเกิลอาจจะหาได้ง่ายหน่อยหรือหาเป็นแบบ ชุด4ใบเงี้ยน่าจะพอหาได้แต่ผมไม่แน่ใจเรื่องราคานะครับพอดีไม่ได้เช็คไว้ไม่ค่อยเห็นคนปล่อยเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าด้วยความที่มุราคุโมะมันเป็น clan รองนะครับคนไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ พร้อมกับตัวอย่าง combo นิดหน่อยเพราะว่า deck นี้มันจำเป็นต้องพูดถึงเรื่อง combo ของมันจริงๆไม่เหมือนกับของ ทาจิกาเซเท่าไหร่ นะครับประมาณนี้ก็หวังว่าจะพอเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมได้นะครับหลังจากนี้ถ้าจะไป ซื้อของมาดัดแปลงเพิ่ม ต่ออะไรอย่างนี้ก็ลองจัดเพิ่มดูได้ตามสบายนะครับ ลองดูโอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ